ครับ สวัสดีครับ เจอกันรอบดึกครับ มื้อนี้มาทวนเลขบนครับ งวด 1 กันยายน ผมเฮ็ดได้ 25 ตัวครับ 25 ตัว โดยใส่หลักสิบ 4 5 7 8 9 ครับ หลักสิบ 4 5 7 8 9 ผมใส่สูตรนี้ครับ 4 5 7 8 9 รอบที่แล้วครับ ออก 750 ครับ ยังเข้าดี รอบนี้ 4 5 7 8 9 ผมเด่น 8 ครับ รอบนี้ 4 5 7 8 9 ส่วนหลักหน่วย หลักหน่วยผมมาจากสูตรนี้ครับ สูตรนี้ก็เข้า 10 เข้าหน่วยสลับกันครับ ซึ่งผมคาดว่าสูตร 1 2 3 นี่ รอบนี้น่าจะเข้าหน่วยครับ 3 รอบนี้เป็นรอบที่ 3 ถ้าสูตรนี้ยังบ่เข้าในรอบนี้ผมสิบ่ใส่ครับ รอบหน้าจะบ่ใส่ ซึ่งหน่วยที่เด่น 9 1 2 3 ครับ ผมคาดว่า นี่ละ 2 กับ 3 ครับ 2 กับ 3 น่าจะมาหน่วย รอบที่แล้วสูตรนี้ผม 6 กับ 7 7 ไปหลักร้อยครับ รอบนี้ 2 กับ 3 2 กับ 3 คาดว่าน่าจะมาหน่วย ซึ่งผมก็เด่น 3 ครับ หน่วย ถ้า 3 มาหน่วย จับใส่กับ 8 ครับ แล้วสูตรนี้ 7 8 9 นะครับ ชนกัน 3 ตัว 4 ตัวกับ 0 ครับ 7 8 9 ยังมีร่องอีก 2 ผมก็เลยต้องเด่น 8 ครับ รอบนี้ เด่น 8 ซึ่งสูตรนี้ชน 8 ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจับออกมาแล้ว ก็น่าจะ 8338 ครับ เด่นสุด 8338 ครับ อันนี้ 25 ตัว แล้วถ้าผมคัดออกมาจากในนี้ ซึ่งใส่แต้มครับ แต้มจับ แต้มมี 7 8 แต้ม 7 8 1 2 3 ครับ 1 2 3 นี่คือแต้มครับ แต้ม 5 ทุกครั้งมักจะมาแต้ม 7 แต้ม7แต้ม7ก็มี70ครับ7007 แต้ม8มี8 8008 44ครับแต้ม8แต่ว่าที่ผมเด่นคือแต้ม1ครับแต้ม1ก็คือ8338ครับ ที่นี่มา เบิ่ง ผมคัดเด่นมาให้ครับจากทั้งเบิด ผม ก็สิขอเพิ่ม มี76ครับ น่าสนใจ76 76มี76กับมีอีกตัวหนึ่งคือ62ครับ62ที่ น่าสนใจครับ เพราะว่า จริงๆมัน789เป็นหลัก10เกิด9บ่มาครับอาจจะเป็น6ก็ได้ครับ อาจจะเป็น6ผมจึงล่องที่76กับ62ครับสำหรับเด็กเด่นผมมี8338ครับ ที่ผมกลับเพราะว่า3หรือ8นี่2ตัวนี้เป็นได้ทั้ง10และหน่วยครับ ผมก็เลยต้องกลับนำ แต่ส่วนตัวร่องนี่ จะกลับก็ได้ครับ สำหรับว่ามั่นใจ ครับ แต้ม7ครับน่าสนใจ ถึงจะเป็นตัวกัน1 2 3นี่น่าสนครับ1 2 3 1 2 3 4ครับ จะเข้า แต่มีอีกสูตรผมอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้ จะมาหน่วยครับมีรอบที่แล้วหลุดออกไปเป็นหาแล้วมาหลักสิบครับ เลย น่าจะ8หลัก10ครับ ทีนี้เนี่ยรอบ สูตรคู่ขี้ผมรอบนี้นี่ ผมคาดว่าบนจะต้องมี1ตัวเป็นคู่ครับ บน จะต้องมี คู่ครับ จะต้องมีตัวคู่หนึ่ง เช่น ตัวหนึ่งจะต้องเป็นคู่ครับ คู่ หรือว่าอาจจะเป็น คู่อยู่หลังครับ คู่ หรืออาจจะเป็นคู่คู่ครับ ผมว่าบ่น่าจะเป็น มันบ่น่าจะเป็น ขี้ขี้เช่น93จังซี่ครับ93เลขผมจังคัดออกมาแล้วจัง มีคู่กับขี้ครับ คือแบบนี้ ถ้าออก75 75ก็สิออกลาง แต่จังสีได้ครับ ได้74 98ครับ หรืออาจสิเบิ้ล44แต่ว่าจะเป็นคู่คู่นี่ได้ครับคู่คู่ คู่คู่นี่ได้ ครับ อาจจะมี3ช้อยนี่1ตัวคู่จะต้องมี1ตัวครับ รอบนี้ เพราะผมได้คู่ สูตรคู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้า จะมาสรุปล่างกับบนครับ ขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ